เปิดรายการหน่อยรายการอะไรนะพี่โรจน์
มาหาเห
ไม่มาอีก
มาหาหีนะฮะ ช่วง late สุดๆสำหรับ WheelSpin นะฮะ ก็ตอนนี้งานก็กำลังเริ่มนะครับ เริ่มที่จะกลับกันแล้วนะครับตอนผมมาเดี๋ยวเราให้ฝากฝากไว้หน่อยดีกว่า
พี่เนี่ยพี่มาร์คพี่มาร์คยังไม่ได้จัดร้านเลยใช่ไหมพี่
ฝากอะไร ให้กูให้มึงไหม
พี่มาร์ค ให้เลยให้มา
ให้คุย
ให้อ๋อ วันนี้เขานัดงานเขาเริ่มกี่โมงพี่
งานมันเริ่มหกโมง
อ้าวผมคิดว่าหกโมงเขามาเริ่มจัดบูธกัน
ไอ้ตัดมึงดูนาฬิกามึงดู
ไอ้เฮียนี่เขาเริ่มจัดบูธกันเนี่ย
มึงดูนาฬิกาได้กี่โมงแล้ว มึงดูนาฬิกา
สิบ สิบโมงไง เวลาคนกำลังพลุกพล่าน
กำลังเอากำลังแบบดูแบบ busy นิดนึง
ใช่ สรุปแม่งกลับแล้ว
อันนี้เมื่อกี้มึงขับเข้ามา มึงคิดว่าเพิ่งเริ่มเหรองานอะ
ใช่ใช่เพิ่งเริ่ม ก็วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ขอบคุณด้วยสำหรับคนดูผมครับ
เอามึงเข้าไปสัตว์สั้นไป
ไม่นี่เดินมาเหรอ เดินมาเหรอหรือนั่งวินมา เฮ้ยเพื่อนรถไปไหนอะ
ฮะ
รถอยู่ไหนอะ
รถอยู่อู่ อยู่มาครึ่งปีแล้วด้วย
รถแรง
อยู่อู่
และและและดูทรงแล้วนะน่าจะอยู่อีกสัก
อยู่บ้าน
สักพักสักพัก
พักหนึ่งเลยอะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ลูกสูบ
สักพัก
เฮ้ย
ถึงแล้วลูกสูบถึงแล้ว
รู้อยู่อ่ารู้อยู่รู้อยู่แค่นั้นแหละกูรู้อยู่
พี่ไม่รู้เรื่องเลยเว้ยพี่โทรมาผมตอนแรกคิดว่าได้ยินเสียงเฮ้ย
มึงดูกี่สายกูโทรไปอ่ะ
หกสาย ยังถ่ายอีกเหรอตาบาปไปแล้ววันนี้ นัดในเกมมาด้วยผมอะ
ใช่ไอเกมมาหากู
เขากลับกันมาเกินครึ่งงานแล้วนะเว้ยกูบอกให้
กูบอกไอเกมว่าเกมกลับบ้านเลย
อันนี้เรื่องจริงเลย
มันไม่มาหรอก
ตอนแรกตอนแรกได้ยินเสียงแล้วสั่นอยู่ที่หมออุ้ยเฮียพี่เชียวโทรปลุกแล้วป่ะ แล้วตอนจะรับสายอุ้ยเก้าโมง
ไอ้สัตว์
วันนี้มันค่อนข้างเป็นงานรวมนะครับมันก็จะมีรถหลายแบรนด์นะครับเราก็ไม่ได้ว่าเจาะจงทางแบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งก็มีตั้งแต่มอเตอร์คอร์ส cruiser รถเล็กรถ drift รถบ้านรถเดิมที่อะไรก็มีหมดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งานเขาเริ่มกี่โมงครับ
ตีห้าครึ่ง
กูยังไม่ได้ขี้เลยอ่ะมึงเชื่อป่ะ
นี่กูก็ปวดขี้อยู่เหมือนกันเนี่ย
กูอย่างแรกเลยเฮียกระท่อมหมดกินนมมาเนี่ยเรียบร้อยเลยสวัสดีครับผม
เรียบร้อยเลยใช่ไหมพุ่งไหม
จะพุ่งแล้วขี้สวัสดีครับ
จะพุ่งเลยใช่ป่ะ
ครับ ไป
งั้นก็ไปหาห้องน้ำนะสิบบาทเนี่ยขอเข้าก่อน
โอ้ห้องน้ำโอ้ยเฮียขี้สิบบาทเลยนะ
ซีขี้แถวนี้สิบบาท
พี่บี
ขอถ่ายรูปกับเซเลบ
โอ้เซเลบ
ปวดขี้อยู่โถ
เออ
โหดีพี่
ไอ้พี่ที่เข้ามาแล้ว
ถ่ายรายการพี่
งานเขาเลิกกันหมดเลยชิบหาย
ก็คนคนคนเขาก็มากันจริงๆวันนี้มันเป็นงานเลยนะ
Morning Light
Morning Light เหรอ
อืม
ผมเห็นข้างหน้ามันต้องแบบว่าโซนยุ่นๆหน่อยเหรอสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
อ๋อ
สวัสดีพี่
ลาพอลโลด้วยครับผม
ไม่ทำไมไม่มาแบบบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
โอ้มาตอนนี้ทันก็ดีแล้วเป็นไงบ้างครับ
อันนี้คือ อันนี้คือตื่นสายหรือว่าไม่ตื่นครับ
ไม่ตื่นพี่ไม่ตื่นเลยเมื่อวานทำงานหนักเขาเข้าใจได้ไงเนี่ยเขาเลยไม่ค่อยด่าผม
อ๋อไม่ไม่ตื่น อ๋อ
สวัสดีครับผมมาช้าเนี่ย
เฮ้ยอยากให้เขาตีกูบ้างอ่ะทำไงวะ
ช่วยบอกหน่อยสิว่างานเช้าเป็นไงบ้าง
พี่พี่
เนี่ยครับเขาก็ไม่ได้รวมนะครับเขาไม่ขี่ฮาร์เลย์เขาไม่ขี่รถเล็กมานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้รถอะไรครับพี่
นี่รถรถตัดหญ้าครับ แต่ปกติเราจะไปขี่ในทะเล
อ๋อ อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ในทะเลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็แบบว่าพ่วงพ่วงอันนี้เขาเรียกอะไร
สกิม
skimboard skimboard
skimming skimboard นะครับ โอเคครับ วันนี้เราได้สาระกับการมาสายของผมแล้ว เราจะปิดคลิปไปตรงนี้เลยดีกว่า
เพิ่งมาเนี่ย
ใช่พี่ ผมไม่คุ้นหน้าแต่ผมจำได้ร้านลิ้นนะยืนยืนแอลอยู่กับพี่เบิร์ดอะ <laughs> ผมเสร็จแล้วอะครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
โอเค ก็ลูกพี่อยู่ไหนครับ
อยู่นู่นเลย อยู่ไกล
เอาไม่ตื่นเหรอเอ้ยไม่ไม่มาใช่ไหม
ใช่ไม่ ไม่มาไม่มาไม่มา
โอเคผมว่าเพิ่งตื่นนะฮะเลยมาช้าครับ
<laughs>
คันนี้ทำตอนแรกตอนแรกจะลงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับจะลงจะลง
อันนี้ทำสีเองที่ไหนครับ
แบดบอยครับ
อ๋อทำแฟตบอยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
detail คันนี้ยังไงบ้างครับ
Springer ครับ Springer จริงๆมันเป็นเหมือน เอ่อเราทำแบบเดนเวอร์ครับ อันนี้เป็นของเอิร์ธเอิร์ธจัดการให้ครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ เฟรมของจันโต
ก็คือบ้านบ้านเราคนที่เล่นลึกๆก็จะก็จะเริ่มไปอิงประวัติ
อ่ะ
ประวัติกันแล้ว
ครับ
เจ็ดศูนย์ เอ อี หรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
มีอะไรที่แบบว่าเป็นแบบว่าเหมือน ดี เอ็น เอ ของตัวเดนเวอร์บ้างครับผม
จริงๆนะถ้าเดนเวอร์จริงๆก็ผมว่าเป็น Springer อย่างเดียวแหละ
อ่าเป็น Springer
ว่าส่วนตัวผมเออเดนเวอร์แม่งบางเฉียบไง
อ่าเดนเวอร์จะเป็น Springer แล้วก็หน้ายาวอย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ ใช่ใช่แล้วก็เหมือนไงอ่ะ ผมว่ามันบางไงแล้วแบบว่ารถผมแม่ง
อ่าฮะ
ผมคิดแม่งฟีเดียแม่งเหมือนจักรยานอะไรเงี้ย
อ่า
บาง
อันนี้ทำทำเป็น rocker เหรอครับเนี่ย
ๆ ครับ
โอ้ไม่เคยไม่เคยขี่ล็อกไอ้เหี้ยเคยขี่ rocker คนอื่นดักฮะแล้วก็ไม่เคยยุ่งกับเขาอีกเลยที่ผมผ่านวินเทสมาคนรอแดกกาแฟเต็มเลย
รอแดกกาแฟเหรอ
ไม่ไม่เปิดร้านหรือยังไงเนี่ย
อ่ะอยู่นี่จะเปิดทำเหี้ยอะไรล่ะครับ
นี่ไงโหแล้ววันนี้คนไม่ไปเปิดร้านหรือยังไง
เดี๋ยวไปแล้วฮะ ตามตามไปปะล่ะ
ตามเดี๋ยวตามไปมีหมูกระทะกินไหมครับที่ร้าน
ทุกร้านร้านทุกร้านกาแฟครับผม
<laughs> แต่เขาแดกหมูกระทะกันเกือบทุกวันเลยนะที่ร้านอ่ะ
เอาถ้ามึงจะเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปไปแมคโครก่อน
ได้ครับผมเดี๋ยวยังไงไปเจอพี่โอ๊ตอีกทีครับฝากร้านวินเทจนะครับอยู่ที่เดิมนะห้ามไปไหนนะ
ได้ฮะได้ฮะ ไปไหนอะกูยังไม่รู้จะกูไปไหนเลยตอนเนี้ย
โอ้จริงเหรอเอามาแบ่งพี่ด้วยนะครับหยอกหยอก
เยเดอร์ไอ้กดโบกิ
ขอบคุณครับ
เยเดอร์กดโบกิ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับวันนี้วันนี้มาช้าแล้วเนี่ยอันนี้เพิ่งหาที่จอดเหรอครับเนี่ย
กูมาแต่ตีห้า
รับก้อย
ลาบก้อยมากับลาบก้อย
แล้วแล้วร้านตั้งขายดีนะวันนี้
ร้านขายไปแปดแสนกว่าเองครับ
โอ้โห
ไปเถอะไปเถอะคนรอแล้วพี่เดี๋ยวเขาจะด่าผม
เขาเลิกกันหมดเลยชิบหาย